เขาใหญ่
แต่เราใหญ่กว่าเขา
เพราะเรา
เข้า
เข้าถึงธรรมะ
ถ้าทำงานเพื่อศาสนา
อย่าแสวงหาอามิส
ให้แสวงหาตังค์ไปเลย ศาสนาจะได้กระจายกระจาย
เอางั้นเลยเนาะ
ที่นี่ ป่าถ้ำวัว แม่ฮ่องสอน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก็ที่วัดป่าถ้ำวัวแห่งนี้นะครับ มีพี่น้องชาวต่างชาติเข้ามาปฏิบัติธรรมกันเยอะมาก เพราะว่าพระอาจารย์ของเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นชาวรัสเซีย วันนี้เอ่อเราจะถามเขาว่า เมื่อเขาได้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดแห่งนี้แล้ววัดป่าถ้ำวัวแล้วเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของเขานะครับกับเข้ามาสถานที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้าง
Mm. Tell us about your feeling when you stay in the วัดถ้ำวัดป่าถ้ำวัว Temple.
Mm. First of all, I want to say thank you so much for your country, for this place, for Wat Pa Tham Wua, to Abbot Lunta,
Yeah.
for organize and create this place where foreigner like me can meditate and learn Buddhism.
Yeah.
Thank you so much. And I like this place very much.
Yeah.
It's the best place to be peaceful, mindful, and practice meditation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you.
How how many Buddhists in Russia?
Uh, <laughs> I don't know exactly, but we have uh, we have uh, all religion in country because Russia is very big and we have Buddhism too.
ต้องบอกงี้ฮะว่า วัดป่าถ้ำวัวของเราถือว่าเป็นวัดไทยนานาชาติอย่างแท้จริง เนื่องจากว่ามีพี่น้องชาวต่างชาติหลายชาติหลายภาษาเข้ามาปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมที่นี่ แม้แต่ในส่วนของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย อย่างผมยืนกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่เนี่ยนะฮะท่านก็ยังพูดภาษาจีนได้อาลองพูดภาษาจีน
ครับผมก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อืม
อยู่บ้านรุ่งอรุณครับ ก็อยู่กับท่านพระอาจารย์หลวงตาสายหยุดมาเป็นเวลานาน
อืม
ประมาณ สี่สิบ กว่าปีครับ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่สมัยท่านพระอาจารย์ยันตะ ก็ท่านก็อยู่ที่นี่ครับ
อ่า
ของเราที่นี่เมื่อก่อนก็เจริญอุดมสมบูรณ์ด้วยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ อ่าสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปี ก็ฉันพี่น้องกัน เวลาวัดมีอะไรเราก็นำชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือทันทีครับ ชาวไอทางวัดก็เกื้อกูลกับหมู่บ้านอ่าเพราะว่าบ้านรุ่งอรุณไม่มีวัดนะครับ ก็เป็นวัดป่าถ้ำวัวสุญญาตานี้ ท่านหลวงตาก็ได้ใช้ชื่อบ้านรุ่งอรุณไปจดทะเบียนนะครับ ก็จะคล้ายๆท่านที่เข้ามาก็จะเป็นจะเหมือนกับว่าคล้ายๆอ่าวัดทรงจีนครับ เพราะว่าที่นี่จะเป็นวัดนานาชาติก็จะมีชาวอ่าฝรั่งชาวต่างชาติ ก็จะมีอิสลามก็มามาเดินจงกรมกับพระอาจารย์นะครับ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าถ้ำวัวแห่งนี้เอ่อถ้าปกติไม่มีโควิดนะครับ สามารถที่จะรองรับอ่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ประมาณ สองร้อย กว่าคนนะครับ แต่ช่วงนี้เนื่องจากสืบเนื่องมาจากโควิดระบาดนะครับ ทางวัดก็ได้ทำการปิดอ่าไม่รับอ่าคนที่อื่นอ่าที่ไม่ได้คัดกรองหรือว่า walk in เข้ามาอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทางวัดก็จะไม่ได้อ่าจะไม่กล้ารับกลัวมันโควิดระบาดเนี่ยครับ
ครับ ทีนี้สิ่งที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ แปลเป็นภาษาจีน แล้วพูดเป็นภาษาจีนนะฮะอ่า
啊，我是李旺昌哈，在这个李明新村啊，这边有一位龙达大师啊，跟我们李明新村的接触非常的亲密啊，而且非常的为我们李明新村付出以及照顾我们李明新村啊，有时候每年都要发这个铺盖哈啊，这个棉被啊送暖。啊，给我们李明新村的村民，我们李明新村也非常的高兴啊！每一次无论这个大师有任何的活动，我们也一起过来这边来帮忙啊，互相帮忙，互相互助啊，在这边我们非常的乐意。好，谢谢。
ฮ่าฮ่าตุ้ยตุ้ยก็ยังมีพี่น้องชนเผ่าของเราที่นี่นะฮะ อย่างท่านเป็นผู้ช่วยไหม
สารวัตรกำนันครับ
สารวัตรกำนันก็พูดภาษาไทยใหญ่ได้อ่าพูดเลยครับ
ได้ครับ
อ่า ไทยใหญ่
ครับ
อ่า
อ๋อเมื่อสูงค่าค่าจื้อกสารตุนปิ้นอ๋อเป็นสารวัตรกำนันตำบลห้วยผา ก็ทางทางวัดบ่มีงานมีกิจกรรมหังมาฝ่ายปกครองเขาก็ได้มีส่วนร่วมในการมาจอยกันอ่าพัฒนามาจอยกันเฮ็ดจอยกันสร้างว่ากิจกรรมเราที่หลวงตาจัดขึ้นทางอ่าชุมชนหรือว่าทางก้นหวานก้นนาเปิ้นก็ตีตั้งคณะศรัทธาก็ตีมารวมกันพัฒนารวมกันจอยหลวงตา เพราะบารมีของหลวงตาในแผ่กว่า
ครับ
ระดับอ่าประเทศแล้วก็นอกประเทศต่างประเทศครับ ก็ที่มีหลายๆเจื้อจาติศาสนาหลายๆเผ่าพันธุ์เขามาอยู่มาปฏิบัติธรรมที่สวนของหลวงตาสวนวัดป่าธรรมบัวของหลวงตานะครับ
โอ้
ก็สั่งว่าพ่อพี่น้องใครเข้ามาอยู่ใครมาปฏิบัติธรรม ก็ไรครับแต่ช่วงนี้ก็ให้พ้นสถานการณ์โควิดก่อนสั่งว่าโควิดหายเผื่อใครมาปฏิบัติธรรมใครมาทำจิตใจ ให้สงบก็มามาอะไรครับยินดีต้อนรับครับผม
วัดป่าถ้ำวัวที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะครับ พูดไปแล้วถือว่าเป็นสะพานบุญเป็นสื่อ ให้พี่น้องชาวต่างชาติ ซึ่งอาจจะเข้าไม่ถึงพุทธศาสนา ได้เข้ามาที่นี่ด้วยการสื่อภาษาสากลที่รู้เรื่อง นั่นต้องยกตรงนี้นะฮะให้กับท่านเจ้าวาดเพราะท่านเจ้าวาดสามารถพูดภาษาสากลภาษาอังกฤษได้ คล่องเปรี้ยจึงเป็นสื่อสะพานบุญนำคนต่างชาติเข้ามาที่นี่ แล้วก็ช่วยกันขจรกระจาย ขยายนะครับ ศาสนาพุทธของเราให้ซึมซาบซึมแทรกเข้าไปสู่จิตใจของผู้ชนผู้คนชาวต่างชาติอันนี้ถือว่าสุดยอดบารมีที่พระอาจารย์ได้มีนะฮะกับพี่น้องนอกจากพี่น้องคนไทยและพี่น้องชาวต่างชาติ
หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศหนึ่งร้อยสี่
นั่นหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าประเทศนะฮะแล้วก็
หลั่งไหลมา
ครับ วันนี้ถือเป็นอีกวันสำคัญหนึ่งเมื่อที่จะเกิดพระอุโบสถที่สมบูรณ์แบบ กว่าจะเกิดวันนี้ได้นะครับพระอาจารย์มัน ยุ่งยากลำบากมากน้อยแค่ไหนครับ
ขอเจริญพร ท่านคณะศรัทธาญาติโยม คุณโยมคำรณหว่างหว่างศรีคุณโยม ฮีโร่ ได้มา ร่วมบำเพ็ญกุศล ในงาน ผูกพัทธสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิตณวัดป่าถ้ำวัว ความเป็นมา ของการสร้างอุโบสถ เมื่อได้รับพระราชทาน วิสงครามเสมาเรียบร้อยแล้ว คณะสงฆ์ก็จะได้จัดเตรียม กำหนดวัน ผูกพัทธสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิตตามธรรมเนียม โดยมี พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคมและ พระเลขาราชพระเลขาในสมเด็จพระสังฆราช ได้กำหนดวันไว้วันที่เก้าเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อทุกอย่าง ได้มีความพร้อม ตั้งอุโบสถ พร้อม สถานที่พร้อมคณะสงฆ์พร้อม เดิมที เราก็ได้วางศิลาฤกษ์เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราก็ได้รวบรวมศรัทธาญาติโยม ทุกเชื้อชาติทุกหมู่เหล่า ได้รวบรวมปัจจัย ได้วางศิลาฤกษ์ ได้เก้าล้าน สร้างในสามเดือนขึ้นปีหกสอง แล้วก็ เกิดอุทกภัยน้ำท่วม <laughs> ถนนขาด ลำเลียงวัสดุก่อสร้างไม่ได้ <laughs> ไปมาหาสู่กันไม่ได้ ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องธรรมชาติ แต่ก็ไม่เดือดร้อนใจ เพราะว่ากำลังศรัทธาญาติโยมช่วยกัน ฝ่ายบ้านเมืองเนาะ เมื่อทำถนนหนทาง ลำเลียงวัสดุเข้ามาก่อสร้าง เริ่มทำเมื่อปลายปลายปีหกสอง ก็งานก็ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเริ่มเข้าปีหกสามเกิด โรคระบาดโควิด
อืม อืม
มาเป็นระลอก
ต้องหยุดการก่อสร้างอีก
อืม
นี้
ครับ
สร้างมาได้เดือนมีนากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและกรมอนามัยกรมควบคุมโรค สั่งให้ปิดวัด
อ่า
ห้ามีนา
ครับ
พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็หยุดไปอีก ก็ชะลอว่าโรคเมื่อไหร่มันจะ ซาซาลง ก็เลยเอาช่วงจังหวะที่ว่าปิดวัด
อืม
เป็นทางการประมาณหนึ่งปี แล้วก็เร่งสร้างวัดมาเรื่อยๆจนสมบูรณ์ แล้วเมื่อสร้างวัดเสร็จแล้วขอพระราชทานวิสงครามเสร็จแล้วก็กำหนดวัน จนมาถึงวันนี้ สร้างวัดประมาณหนึ่งปี ยาวห้าสิบเมตรกว้างยี่สิบห้าเมตร
โบสถ์นะฮะ
โบสถ์
ครับครับ
ใหญ่มาก
ใช่โบสถ์อเนกประสงค์
อืม
ก็ได้รับแรงศรัทธาญาติโยมได้ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม ได้ ช่วยกันสร้างโบสถ์มาด้วยแรงศรัทธาทุกหมู่เหล่าจะเป็นพี่น้องชาวพุทธ ชาวคริสต์ชาวมุสลิมซิกฮินดู หรือทุกศาสนาหรือไม่มีศาสนา ทั้งชาวต่างประเทศคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยกุศลเมตตา
ครับ
เคยพูดว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกโลกทั้งผองพี่น้องกัน
ค่ะ
เราอยู่ในสังคมร่วมกันแบ่งปันน้ำใจต้นไม้ให้ความร่มรื่น สายน้ำให้ความชุ่มเย็นสายลมให้พัดผ่านให้สบาย เนาะ ดังนั้นจิตใจของเราเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยกุศลเมตตาเห็นอกเห็นใจกัน ไม่เบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกันช่วยเหลือกัน เนาะแล้วก็ ชีวิตเราก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ผู้ใดประพฤติธรรมธรรมก็ย่อมคุ้มครอง เนาะ เหมือนเราทานอาหาร ทานอาหารก็อิ่มกายส่วนใจนะอิ่มบุญพอแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
อิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญเหมือนวันเนี้ย เป็นวันที่จะพิธีผูกพัทธสีมา ตัดหวายฝังลูกนิมิต ก็โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จมหาวีระวงศ์เป็นประธาน แล้วก็มีพระ พรหมวชิระมงคล พระพรหมเสนาบดี และพระธรรมสักยมุนีบริสุทธิวงศ์แล้วก็มีพระธรรม พระเทพพระราช หลายๆองค์หลายๆท่าน คณะสงฆ์สามร้อยกว่ารูปสามร้อยกว่ารูปที่มาทำพิธี ทั้งสวดถอนสวดทักแล้วก็มา
ป้าป้าเสื้อ
ช่วยงานจ้ะ
เสื้อลงหน่อย
ฉะนั้นเมื่อเรา ได้ทำพิธีผูกพระพัทธสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิตเสร็จแล้ว ก็สามารถทำพิธีกรรมทางสงฆ์ได้ก็คือบวช พระภิกษุสามเณรที่นี่จะให้บวชฟรีผู้ใดสนใจมาได้เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย บวชแล้วปฏิบัติ
ได้
เนาะ มาได้เลยที่นี่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆมาปฏิบัติธรรมที่นี่ที่อยู่ฟรีอาหารฟรีสอนให้ฟรีแต่ไม่ให้อยู่ฟรีๆนะ
อ่า
<laughs> ออกแรงได้แรงบริหารกายเจริญวัยบริหารจิตเจริญธรรมเจริญธรรมเป็นเนืองนิดทำให้จิตผ่องใสเออ
ตรงตรงนี้เหรอที่พระอาจารย์ปีนี้ดู
นะ
หนุ่มกว่า
เอออายุจะย่างก็เจ็ดสิบแล้วเนี่ยอาตมาก็เรียกท่านหลวงตา
สองสามปีที่ผ่านมา
เออท่านหลวงตาแต่ชื่อนั้น
เออ เออเออ
เออ ท่านหลวงตาหลวงตา เออหรือพระครูวิมลภาวนานุศาสตร์ ตั้งแต่ออกบวชมาตั้งแต่วินาทีแรกเลยปฏิบัติมา
ครับ
ว่าจะบวชให้โยมแม่สักเจ็ดวันลูกผู้ชายเนาะกตัญญู
อ่า
ตอบแทนผู้มีคุณผู้สูงคุณผู้อุปการะคุณ เพราะปฏิบัติแบบเอาเข่งเลยอ่ะ
อ่า
<laughs> ปรากฏว่ามันสบายใจ
อืม
แล้วก็บวชไปขอแม่อีกเดือนหนึ่งแน่นะ
ครับ ครับ
เออขออีกสามเดือนแน่นะหายไปเลย <laughs> อยู่ตามป่าตามเขา
<laughs>
พี่คำรณจะมาบวช
เรา
เป็น
ก็เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
จะปฏิบัติไปมันก็ซาบซึมเข้าไปจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านที่เคยวุ่นวาย ก็เลยได้รับความสงบ เมื่อเกิดความสงบมันก็มีความสุข
อืม
มีความสุขลืมตาหลับตามันก็รู้สึกมันมีค่าเนาะชีวิตเนาะ
อืม
ดังนั้นเราเมื่อฝึกสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ หายใจเข้ารู้ออกรู้ก็ได้ หรืออุบายใดที่ทำจิตให้สงบมันก็ได้หมดเลยนะ
กี่พรรษาแล้วอาจารย์
ปีปีนี้ได้ สี่สิบแปดพรรษาแล้วมั้งเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> ย่างเขาแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็เออ เมื่อเมื่อเราพอได้ ปฏิบัติแล้วพอมีประสบการณ์หลังจากสิบปีแล้วครั้งแรกก็โอ้จิตใจมันก็กระแสโลกมันดึงไป เออกิเลสนอกบ้าง <laughs> เอาชนะกิเลสได้บ้างในชั่วคราว <laughs> แล้วก็ฝึกไปอดทนไปเนาะ ขันติอดทน อดทน ทนต่อความทุกข์ยากลำบากในการปฏิบัติในการเป็นอยู่พระพระเราเนาะ
ครับ
อยู่ตามป่าตามเขาตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมตั้งใจฝึกสมาธิให้ได้รับความสงบ เราก็เอาความสงบเนี่ยสยบความวุ่นวายในใจของเราก่อน เมื่อจิตใจของเราฝึกได้มาตรฐานเหมือนน้ำกิ้งในใบบัวไม่ติดกัน หรือว่าจิตจิตวิญญาณอาศัยกายอยู่แต่ก็ไม่หลงกาย จึงชนิดว่าใช้ได้ไม่ติดคิดได้ไม่ขุ่นชีวิตจึงไม่วุ่นวายเนาะพวกเราเนาะนี่ก็คือเรามีสติธรรมเนี่ยคนมีสติธรรมมันงดงามไปหมดเดี๋ยวนี้นะเนี่ยดูหน้าตานี่นะเนี่ยสร้างกุศลกรรมมาดีนะไม่ใช่หมอดูนะ
ครับทีนี้พระอาจารย์ครับ
เออ
คนภายนอกอาจจะยังไม่เชื่อว่าพระอาจารย์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องหรืออยากให้พระอาจารย์พูดภาษาอังกฤษ
เนี่ย เออ อ๋อ ก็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 พอได้อยู่
อ่าสักหน่อยครับ
อ๋อ
เพื่อชาวต่างชาติอ่า
เชิญชวนเลย
เชิญชวนให้มาเป็นภาษาอังกฤษเจ้าค่ะ
อ่า เหรอ เออ โอเค Good morning everybody. This is this is today is a, a ceremony new Dhamma Hall uh, new Dhamma Hall ceremony opening new Dhamma Hall. Uh, this uh, next next time no? Uh, after uh, finish the ceremony no? ก็ everyone to come practice meditation. You're welcome to Forest Monastery ถ้ำวัวแม่ฮ่องสอน Province of Thailand <laughs> to practice meditation to take care the mind to happy.
อ่า
Uh, no. Uh, some person have many many something big company business a lot of money happy short time sad long time. No. Uh, after to practice meditation, oh happy long time sad a little bit practice more, oh clear <laughs> clear vipassana calm meditation.
อืม
No. And we have uh, vipassana power meditation power to take care the mind ก็โอเค Outside the problem <laughs> inside no problem calm. Outside hot Outside busy, noisy, inside clearly, calmly นะ
เขาเขา เอ่อพระอาจารย์พูดไปแบบนี้
อ่าแล้ว thank you
เขาเขาเข้าใจใช่ไหมฮะหมายถึงว่าชาวต่างชาติเข้าใจ
ต้อง
ฝรั่ง
ชาวต่างประเทศเนี่ยนะพวกฝรั่งเนี่ยนะเวลาเราสอนอะไรเนี่ย เขาเขาเขามีความสนใจและตั้งใจที่จะเรียนรู้จะจะรับฟังถ้าเราสอนมีเหตุผลเขาเชื่อเลย แค่นี้มันสอนง่ายตรงนี้เนาะ ฉะนั้นพุทธศาสนาเป็นหลักหลักคำสอนวิทยาศาสตร์เหมือนกินข้าวอ่ะกินข้าว อิ่มเองกินเอง เวลามีสุขมีทุกข์อะไรคนอื่นเป็นแทนไม่ได้กินแทนไม่ได้เนาะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัวสมาธิมันดับดับร้อนผ่อนก็หายคลายกังวล แล้วก็ทำให้ผ่อนคลายแล้วก็นอนหลับสบายคนเราทำอะไรแล้วมันเครียดเครียดมันก็ไม่ดีเนาะ บุคลิกก็ไม่ค่อยจะสดชื่นสดใส เออ ทีนี้เมื่อฝึกสมาธิดูแล้วเออบุคลิกก็ดี look ฝรั่งเรียก look nice look good energy เนาะ I respect you I love you
ว่า
อะไร
สรุปว่าฝรั่งสอนง่าย
สอนง่าย
ไทยยังสอนยากกว่า
โอ้ไม่ฮะเหมือนกัน
นะฮะ
ไม่แน่นอน เออคนไทยก็สอนง่ายอยู่คนไทย lovely
แต่อย่างแต่อย่างธาดาพันธ์เนี่ยแอบไปทำไม่ดีอยู่เรื่อยฮะ
อ๋อ
อ้าว เอ๊ยยังไง
เออเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้องหลวงตาก่อนพี่คำรณบอกว่าจะมาบวชหลวงตารับเลย
อ๋อนี่นะนี่เอาเป็นรองเจ้าอาวาสก่อน
นั่นไง
คนท้องถิ่นชาวต่างชาติ เราได้พูดคุยมาหมดแล้วว่าทำไมถึงศรัทธาและก็ชื่นชอบวัดป่าถ้ำวัว อันนี้ก็เป็นคนไทยที่มาจากกรุงเทพนะครับ ศรัทธา อะไรที่วัดป่าถ้ำวัวครับ
เอ่อเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องประทับใจในเรื่องของสถานที่นะคะสัปปายะความสวยงามสงบ แล้วก็ความเมตตาของท่านเอ่อหลวงตาสายหยุดนะคะแล้วก็ความเอ่อเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เปิดกว้างสำหรับเอ่อทุกเชื้อชาติศาสนานะคะสามารถมาปฏิบัติที่นี่ได้ค่ะ
ค่ะ คุณล่ะคะ
ก็ที่จริงพวกเราเนี่ยเคยมาปฏิบัติที่วัดนี้มาก่อนแล้วก็ประทับใจที่ทำให้เรื่องของความสงบเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายสถานที่เนี่ยเอื้ออำนวยให้เราเข้าสู่เรื่องของความสงบเราทั้งสองคนสามคนตรงนี้ก็เลยมีความศรัทธาว่าทางวัดเมื่อมีพระอุโบสถเราก็อยากจะมีโอกาสมาร่วมสนับสนุนเพื่อที่จะเผยแพร่ในส่วนนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ สถานที่ดูสะอาดสะอ้านมีระเบียบนะคะ ค่ะ สวยงามเหมาะสำหรับปฏิบัติธรรมค่ะ
ค่ะ
คนรุ่นเก่า
เข้าถึงธรรมะ
คนรุ่นใหม่
ใฝ่ธรรมะ
ถือว่าเป็นคนไทยทุกคนล้วน
เข้าถึงธรรมะ
ดีอก ดีใจได้ไปเมืองแม่ฮ่องสอนโอ้โอ้งามงอนแม่ฮ่องสอนภาคเหนือของไทย อุดมดาดดื่นไปด้วยธรรมะไง ขอจงรู้ไว้แม่ฮ่องสอนของไทยวิไรงามตา ดา ดาดา ดาดา ดา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ